สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ X Series นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพชรบุรีนะครับ เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ ยังหล่อนะครับ รถคันนี้นะครับ สีขาวมุกนะครับ นี่ครับ มุมมองงานติดตั้งนะครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย มุมมองด้านหลัง นี่ตัวกล้องเห็นไหมครับ ส่องออกไปด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยหลังกระบะเห็นชัดเจนแน่นอน ไม่ต้องเก็บไว้ข้างนอกแล้วนะครับ แล้วก็มุมมองภายในนะครับ ตามขอบเห็นไหมครับ ตรงที่เดินสายมาสนิทเหมือนเดิม ตัวกล้องหน้าอยู่ด้านหลังกระจกพอดีเลย สวยๆเลย เรามีภาพถ่ายนิ่งให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอคร่าวๆให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับ การเดินสายช่องจุดบุหรี่นะครับเห็นไหมครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องแกะตรงนี้เพื่อแคปสายไฟนะครับ ไม่ต้องนะครับ คือตัวกล้องก็คือจำตรงจากฟิวส์เลยนะครับ เนี่ยมุมมองกล้องหน้าเห็นไหมครับลูกค้า ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ห้าแล้วนะครับ ใหม่ล่าสุดเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำเห็นไหมครับ เป็นสีดำตรงเลนนะครับ อันนี้คือตัวใหม่เลยนะครับ ติดตั้งอยู่นะครับ ตามขอบที่เราแกะเห็นไหมครับ สนิทเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ เพชรบุรีนะครับ สวัสดีครับ